ใครคนใดคนหนึ่งได้แต้มนะครับ เอาคิมบุกไปต่อไปต่อครับค่อนข้างจะเหนื่อยครับเพราะว่าวิ่งใช้แรงเยอะนะครับ แล้วก็
ดูทางด้วย
ค่อนข้างหนักครับ
ดูทางด้วย
อายุเท่าไหร่น้องสองคนนี้อายุประมาณ13ครับ ไปน้องคิมน้องคิม แผ่วทั้งคู่ครับเริ่มแผ่วแผ่วทั้งคู่ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ คู่นี้ครับ คู่นี้ยังไม่มีใครทำแต้มได้ครับ เอาครับ ครับใช่ครับตัวใหญ่มากครับ เอาแล้วครับมะมูได้โอกาส ไม่ลงเหมือนกันโอ้โหเริ่มแผ่วคิมกัดฟันกัดฟันแล้วไปต่อ ดี เอาเบียดแล้วโอกาสของคิมไม่ได้ ซ้ำได้หรือไม่ หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วโอ้โหเอาแล้วครับแผ่วทั้งคู่ครับปอแปะทั้งคู่ครับตอนนี้ ไม่เข้าครับเอาครับ <laughs> คิมปอแปะหมด หมดแล้ว